วันนี้เรามาดู MG นะครับ MG ใส่รางสไลด์ยาวนะครับ ข้างหลังนี้สามารถเหยียบได้นะครับ กดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับสำหรับข้างหน้าเป็นการยกขึ้นนะครับ อันนี้เรากดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ นะกดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ สำหรับรถ MG นะครับ หรือ รถตู้ทุกชนิดนะฮะที่ต้องการ ใส่รางเลื่อนนะทำได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นนะครับ อันนี้เราเลื่อนไปให้ชนหน้าเลยนะครับ และเราเลื่อนเท้าหลังนะฮะมาให้มันชนหน้านะครับ มันก็จะมีที่ว่างนะครับ เยอะเลย นะครับ ที่ว่างก็จะประมาณนี้ นะครับ ข้างหลังก็จะมีที่ว่างครับประมาณนี้ครับ อันนี้กดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนถอยหลังมานะครับ นะกดลงนะครับ แล้วก็เลื่อนเดินหน้าไป นะครับ สำหรับรถรุ่นไหนนะฮะต้องการที่จะทำรางเลื่อน ทำได้นะครับ รถอะไรก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยครับ